สวัสดีครับคอลัมน์บันทึกหน้า 4 ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับประจำวันที่ 19 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2565 นะครับวันนี้เขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่า ท.ศักดิ์ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ทั่วไทยยังฉ่ำฝนอย่างต่อเนื่องนะครับตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยได้มีการคาดการณ์กันเอาไว้โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับหลายพื้นที่ครับเกิดอาการที่เรียกว่าน้ำท่วมขังบ้างน้ำรอระบายบ้าง ขณะโรงเรียนสตรีวิทยา2เนี่ยต้องประกาศหยุดเรียนกันเลยทีเดียวนะครับจากที่เจอฝนเทในช่วงค่ำของวันที่ 17 พฤษภาคมแบบว่า เปิดเทอมเต็มรูปแบบได้แค่วันเดียวก็ต้องมาปิดกันอีก1วันเพราะว่าสาเหตุที่เกิดจากน้ำซะแล้วนะครับ บันทึกต่อมาครับงานนี้ตำบลกระสุนตกเนี่ยจึงพุ่งไปที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและก็เป็นผู้สมัครผู้ว่ากทมอย่างหลีกไม่พ้นกันเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยแต่ว่าเจ้าตัวเขาก็รู้จักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับชี้แจงทันทีเหมือนกัน บอกว่ากทมเนี่ยมีจุดน้ำท่วมซ้ำซากอยู่ทั้งหมด24จุดตอนที่เป็นผู้ว่าเนี่ยแก้ปัญหาไปแล้ว15จุดตอนนี้เหลืออีก9จุดเท่านั้น จึงหวังว่าจะมาสานต่อในจุดที่เหลือได้พร้อมกับระบุอีกว่าเมื่อตอนค่ำวันที่17พฤษภาคมเนี่ยนะครับฝนตกหนักมากหนักถึง132มิลลิเมตรถ้าเป็นอดีตเนี่ยน้ำท่วมหนักแน่นอนแต่กรุงเทพส่วนใหญ่ระบายได้ภายในเวลาเพียง1ชั่วโมงเท่านั้นครับ บันทึกต่อมาครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าการชี้แจงแถลงไขกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยจะทำให้ผู้มีสิทธิ์มีเสียงเนี่ยคิดยังไงในวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคมนี้นะครับ แต่ที่นอนมายิ่งกว่าแช่แป้งเนี่ยก็คือกรณีการทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ภายใต้การนำของอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.เพราะว่าเกิดเหตุซ้ำซากอีกแล้วนะครับเมื่อศาลปกครองกลางเนี่ยมีคำสั่งเกี่ยวกับวิธีการชั่วคราวก่อนจะมีคำพิพากษาโดยให้กกต.รับไกรเดชบุญนาคเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทมหมายเลข 19 หลังจากที่ถูกตัดสิทธิ์จากการเป็นผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์ไฮไลท์บันเทิงนะครับซึ่ง ถือได้ว่าเป็นกรณีที่2แล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยศาลมีคำสั่งให้รับพีรพลกนกวลัยจากพรรคก้าวไกลเป็นผู้สมัครสกเขตพญาไทมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ บันทึกต่อมาครับที่น่าสนใจเนี่ยนอกจากการทำหน้าที่ของกกต.แล้วเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของขอบเขตอำนาจศาลก็ควรจะนำมาพิจารณาให้มันสะเด็ดน้ำกันอีกวาระหนึ่งนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยในการเลือกตั้งใหญ่มันก็จะเกิดขึ้นในปีนี้หรือปีหน้าก็ตามทีเนี่ยได้เกิดปัญหาตามมาอีกเพลอเกวียนแน่ๆครับถ้าหากว่าใครถูกตัดสิทธิ์แล้วก็ไปยื่นศาลปกครองเหมือนกับกรณีทั้งสองกรณีดังกล่าวข้างต้นเนี่ยนะครับ บันทึกต่อมาครับ หันมาดูเรื่องของพ่อเมืองกรุงอีกรอบหนึ่งนะครับว่าอาทิตย์นี้เอาละครับรักใครชอบใครก็ไปเลือกได้ตามอารมณ์นะครับเพียงแต่อยากจะบอกว่าควรจะดูในเรื่องนโยบายและการบริหารเป็นหลักมากกว่าเรื่องทางการเมืองนะครับที่สำคัญเนี่ยต้องไม่ลืมนะครับ ไม่ลืมว่าผู้ว่ากทมเนี่ยไม่ใช่นายกรัฐมนตรีหรือว่ารัฐมนตรีที่จะมีอำนาจล้นฟ้าแต่อย่างใดอย่าลืมนะครับ เพราะถึงแม้ว่ากทมเนี่ยจะเป็นเขตปกครองพิเศษก็ตามแต่ก็อยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทยและก็รัฐบาลในการกำกับดูแลอยู่ดีเนี่ยแหละครับ บางนโยบายไปขายฝันเอาไว้เช่นการยกเลิกสัมปทานรถไฟฟ้าเอ่ย การลดค่าโดยสารเหลือเท่านั้นเท่านี้เอ่ยเนี่ยมันไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของผู้ว่ากทมเขาแต่ประการใดนะครับพ่อคุณ บันทึกต่อมาครับงานนี้เลยต้องบอกว่าฟังหูไว้หูนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่โลกออนไลน์เนี่ยต่างก็มีการเสนอแนะแนวทางเลือกและก็เชียร์บรรดาผู้สมัครกันอย่างเมามันเลยทีเดียวนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือข้อเสนอของเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชจากค่าย พระแม่ธรณีบีบมวยผมที่บอกไว้ให้คิดนะครับว่าควรจะเลือกบรรดาผู้สมัครที่มีสังกัดพรรคการเมือง เพราะว่าถ้าหากในอนาคตเนี่ยเกิดความชิบหายขึ้นมาแล้วก็จะได้ไล่เบี้ยกับพรรคการเมืองและก็ต้นสังกัดได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นบรรดาผู้สมัครอิสระแล้วก็ระวังนะครับจะเกิดอาการหายต่อมไปเลยหรือไม่ก็หนีหายตามตัวไม่เจอก็เป็นได้ซึ่งก็น่าคิดอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ บันทึกหน้าต่อมาครับหันมาดูเรื่องทางเศรษฐกิจกันบ้างนะครับล่าสุดครับสุวรรณีเจษฎาศักดิ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายนโยบายและกำกับ สถาบันการเงิน2ของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติเนี่ยนะครับได้มีการแถลงถึงผลประกอบการของธนาคารพาณิชย์ไทยในไตรมาสแรกนะครับว่ามีอัตราการขยายตัวของสินเชื่อเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ 6.9 และที่สำคัญครับคือมีกำไรเพิ่มถึง 49,400 ล้านบาทนะครับเป็นการเพิ่มขึ้นจากไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วร้อยละ 11.8 ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจอะไรแล้วครับเพราะเรียกได้ว่าเป็นธุรกิจเดียวในยุคโควิด -19 ที่โจมตีประชากรโลกเท่านั้นนะครับแต่เป็นธุรกิจที่ยังเป็นเสือนอนกินได้อย่างสบายใจเฉิบทีเดียวเพราะอะไรครับเพราะมีส่วนต่างจากอัตราดอกเบี้ยเงินกู้และดอกเบี้ยเงินฝากแบบสูงลิบลิ่วนั่นเองนะครับ ที่สำคัญครับในช่วงโควิดอาละวาดหนักเนี่ยปรากฏว่าบรรดาธนาคารพาณิชย์ก็แทบที่จะไม่ได้ขยับหรือว่าลงมาช่วยอะไรเลยนะครับแม้ว่าจะมีการยืดหนี้ออกไปแต่ดอกเบี้ยก็ยังเก็บแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยจึงไม่น่าแปลกใจนะครับที่ธุรกิจเนี่ยจะทำกำไรได้อย่างมหาศาลทีเดียวนะครับ บันทึกต่อมาครับขณะเดียวกันเนี่ยประเทศไทยยังมีผู้ว่าการแบงก์ชาติที่คนไทยแทบจะไม่รู้จักชื่อและก็รู้จักหน้าเลยนะครับ คือเศรษฐพุทธสุทธิวาทนฤพุทธซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ในแวดวงสังคมไทยแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยที่คนจะไม่คุ้นชื่อและก็ไม่คุ้นหน้าตาของผู้ว่าการแบงก์ชาติทั้งที่ภาวะวิกฤตโควิด -19 เนี่ย มันพันทั้งปัญหาปากท้องพันทั้งปัญหาทางการเงินซึ่งในอดีตเนี่ยนะครับแบงก์ชาติจะต้องเข้ามาช่วยไม่มากก็น้อยแหละครับแต่ปัจจุบันนี้กลับกลายเป็นหน่วยงานที่ลอยตัวแบบเป็นเอกเทศซ้ำร้ายเนี่ยรัฐบาลก็ดันไม่เรียกใช้เรียกหาอีกต่างหากนะครับ งานนี้เราจึงได้เห็นระบบธนาคารพาณิชย์ที่รวยเอารวยเอายิ่งกว่าความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยกับคนจนซะอีกนะครับ